สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผม Rungch อีกเช่นเคยครับผมกับรายการ Rungch CH รายการที่จะมอบความสนุกความบันเทิงกับเกมหลากหลายรูปแบบ วันนี้อยู่กับเกม WarRobots อีกเช่นเคยครับผม WarRobots นี่ก็เป็นเกมหลักของเราเลยนะ ก็มี วันนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ย เดี๋ยวก็จะบอกนิดนึงนะครับผมว่าตอนนี้ clan The Great War เนี่ยสมาชิกเนี่ยเต็มแล้วนะ ส่วน Light of Victory เนี่ยยังเหลืออีก 2 ที่ครับผม ก็ถ้ายังไม่มีใครคอมเมนต์เข้ามาว่าจะเข้า clan เนี่ย ผมก็จะสุ่มเลือกตรงนี้เลยเนาะ ในอีก1วันข้างหน้านะครับผมเพื่อให้คนเต็มเนาะตอนนี้ clan ของเรานั้น ก็ต้นฤดูกาลเนี่ย ของเราก็ตกลงมาอยู่ที่อันดับ3เนาะซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าคะแนนเนี้ยเดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยมันก็ขึ้นมาเองครับผมเพราะว่า clan ของเรานั้นน่ะอยู่อันดับ1มาตลอดเนาะ แค่ผ่านไปแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เราก็ขึ้นอันดับ1แล้วโดยปกติ แล้วก็ที่สำคัญเลย ที่อยากจะบอกก็คือนี่ครับกดเข้ากดออกผิดอีกเรื่อยเลย แคนของเรานั้นเลื่อนขั้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่จาก แคนดีสีทองนี่ก็กลายเป็นสีฟ้าตัว C แล้วเนาะแต่ก็เพิ่งขึ้นมาได้ไม่กี่คะแนนครับผมก็เดี๋ยวช่วยๆกันเล่นแล้วมันก็จะขึ้นไปเองเนาะแคนขึ้นมาเนี่ยมีประโยชน์ตรงไหนมีประโยชน์ตรงนี้ครับผมกิจกรรมตรงเครื่องหมายถูกครับผม มันจะมีกิจกรรมแคนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้เราเก็บสะสมเป็นชิ้นส่วนหุ่นยนต์ปืน แล้วก็บัฟ2ชิ้นเนาะก็จะกลายเป็น4 quest กันแล้วตอนนี้ ก็จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะที่ขยันเล่น โอเคแล้วก็ กิจกรรมช่วงนี้ก็จะมี mini event เนาะถือว่าเป็น mini event แล้วกันก็คือเจ้าเป็นการอัปเดตไททัน ปืนโมดูลใช้แพลตินัมถูกลงนั่นเองเนาะใครที่เก็บเหรียญมาก็ สามารถที่จะเอามาอัปเกรดไททันกันได้ตอนนี้เลยเนาะ ซึ่งผมก็จะมา อัปเกรดไททันของผมเหมือนกันให้เพื่อนได้ชมกันก็คือ ผมจะ เดี๋ยวผมสำรวจตัวแล้วตัวผมเนี่ยน่าจะยังไม่อัพเนาะ อาจจะอัพเป็นที่ โมดูลดีกว่า ผมจะเน้นที่โมดูลเนาะเพื่อจะให้มันยิงแรงๆได้ทุกกระบอกนั่นเอง โมดูลเนี่ยมันส่งผลโดยรวมกับ ตัวปืนทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นอัพโมดูลให้สุดไว้ก่อนดีกว่าส่วนตัวเนี่ยไว้อัพที่หลังเนาะเพราะตัวมันค่อนข้างทนทาน อยู่ได้แล้วแต่เอาความแรงเข้าสู้ครับผม มาเดี๋ยวดูราคากันหน่อยสิ ว่าอัพมันเท่าไหร่โอ้โห นี่ครับ36ผมมีอยู่300กว่านะจริงๆก็จะเก็บเหรียญนะไว้รอซื้อไมนอสเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ครับผมก็อัพกันตอนนี้เลย นี่ครับ อัพไปเลย สัก2ขั้นเนาะ แล้วก็ไปอัพตัวอื่นบ้างเนาะ นี่ครับ อัพอันนี้บ้าง ให้เท่าๆกัน ผมเป็นคนชอบแบบอะไรที่มันเท่าๆกันเนาะให้มัน balance เอาไว้ นี่ก็เพิ่ม damage ขึ้นมาอีกรัวๆ พอหมิงจะได้ยิงทีแบบว่าโอ้โหกระจายกันไปเลยทีเดียวครับผม ประมาณนั้น ตัวอื่นก็ทำได้เช่นกันครับผม เมื่อเราได้หุ่นไททันมาแล้วได้ปืนมาแล้วเนี่ย ก็สามารถซื้อโมดูลมาใช้ได้เลย เพราะว่าโมดูลเนี่ยมันไม่แพงเนาะเพื่อนๆ อันละ200 200เนี่ย ก็สามารถที่จะอัพ ได้เนาะแล้วเพิ่มประสิทธิภาพให้กับหุ่นเราเป็นอย่างมากเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่34เนาะก็คงจะอัพอะไรไม่ได้แล้ว คงจะตันหมดแล้ว เพราะว่าตัวอื่นนี่ก็แพงครับผมต่ำสุดในตัวนี่ก็45เนาะ ส่วนปืนนี่ก็เท่าไหร่อ่ะ36 34ไม่พอแล้วครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมในช่วงนี้เนาะ ก็รีบไปอัพกันครับผม มันจะได้แรงๆเนาะแล้วก็เข้าเรื่องของคลิปนี้กันเลยก็คือตามที่หน้าปกเขียนครับผมโหมดตะลุมบอนเนาะ โหมดตะลุมบอนเนี่ยบอกได้เลยว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นโหมดนี้เท่าไหร่นะมันมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมากๆนะมันเล่นชนะง่ายในลีกที่แบบว่ายังไม่สูงมากอ่ะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยชนะง่ายขึ้นอะไรขึ้นได้คะแนนอะไรกันมากมายแต่แล้วก็มีเทคนิคการเล่นต่างๆไม่ว่าจะหลบก่อนหรือว่าจะลุยเลยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆวันนี้ผมบอกตรงๆนะว่าเป็นโหมดที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามีคอมเมนต์เข้ามาให้ผมเล่นโหมดตะลุมบอนให้ดูหน่อย จัดไปครับ ใส่ buff ตามธรรมเนียมของเราครับผม นี่ใส่ buff การเงินด้วยผมไม่ค่อยจะได้ buff นะก็คือจะใส่ไปเลยเนาะเล่นกี่เกมผมก็จะใส่นะเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเสียงหน่อยนะไม่รู้ว่าวันนี้เน็ตจะไปรอดหรือเปล่าเนาะ นี่ครับ จะได้เพื่อนๆจะได้ยินการคิวในสัญญาณ แดงเถือกขึ้นมาเลยเนาะอันนี้ผมก็ตัวที่ค่อนข้างดีที่สุดเนาะยกเว้นเจ้าตัวฟอลคอนเนาะ ที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับ เอาลงมาเลยครับผม โหมดตะลุมบอน ไม่ใช่หรือเปล่าผมกดผิดหรือเปล่าเพื่อน เหมือนก็ไม่ได้กดโหมดตะลุมบอนแล้วเข้านะเหมือนก็สุ่มเข้ามานะ โอ้โดนยิงครับผมรถหบภาพเลย มือลั่นอีกแล้วไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเอากดใหม่สงสัยกดผิดจริงๆเพื่อนๆเวรกรรมจริงๆเลย มาแล้วต้องสู้ครับ หยองไม่ได้ครับผมหยองแล้วเสียหายครับนี่ยิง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 โอ้โหเขาเปิด ตัวนี้ครับ เปิดการเชื่อมต่อ ทำให้ damage สะท้อนกลับมาหาเราเนาะ ยิงตัวอื่นก็ได้ครับโอ้ยกระสุนหมดลืมดูกระสุนครับ แล้วก็เจ้าเบเฮมอสเนาะเพื่อนๆมีเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาอีกอย่างหนึ่งว่าให้ผมรีวิวเจ้าไททันตัวใหม่ไมนอสเดี๋ยวจะขึ้นรูปตัว i ไว้ให้นะ ขึ้นรูปตัว i ตรงนี้เลยครับผมบนขวามือเนาะ ก็กดเข้าไปดูได้เลยครับผมทำรีวิวไว้แล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสทำใหม่อ่ะก็จะทำให้อีกครับผม เพื่อจะได้เห็นความสามารถของเจ้าไมน้อยกันจะๆตอนนั้นก็เปิดใหม่ๆเลยนะทดสอบใหม่ๆเลยก็อาจจะยังไม่คล่องไม่อะไร ตอนนี้เพื่อนเราก็แตกไปแล้วหนึ่งเนาะ เล่นเนี่ยตอนตัวใหญ่ผมจะเล่นตอนกลางคืนเนาะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยแปลกนะเขาเล่นได้ดีชนะดีครับ แต่ว่าพอกลางวันทีไรสงสัยคนเล่นเยอะอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอัตราการชนะก็จะน้อยๆนิดนึง ยิงครับ ใครโผล่มาเรายิงครับนี่ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็หลบไปด้วยในตัว เดี๋ยวเราจะหลอยยิงเขาจนกว่าเขาจะตายเนาะโอ้ยติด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  ต้องถอยหลังนิดนึงครับ ลูกกระสุนอ้าวจับเราอีกแล้ว นี่ฮะ ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดนอุ้ยจะแตกจะแตกจะแตก จะแตกครับจะแตกโอ้โหแป๊บเดียวเขา3แล้ว เนี่ยครับก็ต้องทำใจเนาะ การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันตามสไตล์เราไม่ว่ากันครับผมแพ้ชนะ อุ้ยติด เราทำให้ดีที่สุดก็พอครับผม อย่าไปซีเรียสมันมันก็คือเกมเนาะ นี่ครับยิงโดนละ นี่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 ไงล่ะจะตายที่ท่าเอาโดนยิงเหมือนกันครับผม เราจะยืนสู้เนาะเราจะเอาคิวตัวนี้ให้ได้ เรียบร้อยครับ เราหน้าเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็ว่าถึกแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะตัว limited อ่ะตัวที่เป็นช้างอ่ะโอ้โหถึกมากๆนะเพื่อนๆเลเวล78นี่เกือบ200,000แล้วนะพลังชีวิต ตอนนี้2 ต่อ 5ครับผม นี่ครับเรายิงครับ ตัวนี้ไม่แกร่งเท่าไหร่นะ ก็คือเรายิงชุดหนึ่งก็ยุบเยอะอะไรเงี้ยหลบก่อนครับเราต้องได้ฮิวเลือดจากเพื่อนก่อนเนาะ โอ้ลูกกระสุนเฉียด ศีรษะ เราไปชนิดที่แบบว่าฟิวฟิวฟิวกันเลยทีเดียว นี่ครับตัวนี้เลือดน้อยเนาะ เราก็จะเล็งตัวเลือดน้อยไว้ก่อน นี่ครับ จึ๊บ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  แตกอีกแล้วเพื่อนเรา ก็เรียกได้ว่าแตกกันรัวๆ สงสัยไม่ได้กินผักโขมมาครับผมเลยไม่แข็งแรง นี่ครับโอ้โหแตกกำลังยิงเพลินๆ ไปแซวเขาเมื่อกี้ว่าไม่ได้กินผักโขมมาครับผม เราเองก็สงสัยจะไม่ได้กินผักโขมมาเหมือนกัน <laughs> ไปครับ แม่ เสียเซลล์เลยว่าจะเล่นโหมดตะลุมบอนซะหน่อยทางนี้ครับทางนี้ มีโมนุนมตะเนาะเราต้องพยายามช่วยเพื่อนครับผมผมเองจะเล่นน่ะค่อนข้างจะดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรดูเกม ดูลักษณะการเล่นของเพื่อนเป็นหลักเนาะเพราะบางทีเนี่ย เราก็ต้องทำใจครับผม ถ้าเราไม่ช่วยเลยเราไม่เข้าใกล้เลยเงี้ยเราก็ทำให้ทีมเราแย่เนาะ นี่ครับแล้วก็บี้ไป บี้ไปครับบี้ไปบดไปเรื่อยบดไปเรื่อยนี่ครับได้คิวพอได้คิวเราก็กลับ รักษาไว้ครับรักษาชีวิตรอดเป็นยอดดีครับผม นี่ครับ วาร์ปกลับไปแล้วครับ มาไปสิครับผม แหม่ มือลื่นหรือเปล่า อ้าวอย่างนี้รู้สึกว่าเจ้าจะเป็นใครเนี่ยโดนแล้วครับผมเป็นใครไม่สำคัญครับยิงยาวๆยิงครับยิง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 ว่าไงคิวไหม นี่ครับ เรียบร้อย โอ้โหแต่ไวมากๆ5-12เนาะ แม่ ให้ตายฮัลโลบินเฮ้ยเขาหายตัว วับเขาหายมาหาเรา เราก็หายอยู่กับที่เลยงานนี้ นี่ครับ เขาหายกลับไหมโอ้โหแตกเลยครับผมเขาเอาเราจนได้นะ ตัวนั้นบุกแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปมั่งครับผม ขืนอยู่คนนี้อยู่แบบนี้เดี๋ยวได้ที่โหลครับผมพาแคนล่วง เพื่อนเราก็บุกหน้าดูเลยนะบุกแบบว่า ไม่ดูเพื่อนเลยครับผม ไปชนิดที่แบบดุดันจริงๆ โอ้ ยิงระยะไกลกันมาเลยครับ ไปเปิดครับ เปิดไม่ทัน นี่ครับยิงตัวนี้ดีกว่าครับ ปึ๊บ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 อู้โดนยิงสวนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบไปครับ ลิทนี่ถ้าไม่มี skill บางโอ้โหแตกเลย อะไรกันเนี่ย แตกเป็น ว่าเล่นเลยครับผม นี่เพิ่ง up มาใหม่ๆยิงครับ ยิงครับ ยิงครับ ยิงครับผม ยิงครับผม ยิงอยู่ ยิงอยู่หนีไปได้ครับผมแม่ โหมานี่นะครับ ต้องเสร็จโอ้โหไม่ทันครับ ยิงครับ เขาเรียกว่ายิงช่วยเพื่อน นี่ครับยิงช่วยเพื่อนครับ ยิงรัวๆ ต้องดูระยะดีๆครับ เดี๋ยวโดนพวกยิงกลับนี่ ล่วงเอาง่ายๆ ไม่โดนนะ นี่ครับยิงตัวนี้ครับ นี่ครับ เขายิงเรานะ เขายิงเราครับผม ยิงเราไม่เป็นไร เดี๋ยวเรายิงกลับ แหมตรงนี้ครับยิงมาอย่างนี้ลิดก็ลิดนะครับผมยิงอย่างเดียวครับ ยิงให้แตกครับผมเรียบร้อย เลือดเราอึดอยู่แล้วนะ อ้าวเราโดนเขาเรียกว่าอะไรโดนทำให้ damage ปืนเราลดลงเนาะ ตัวชาไปนิดนึงครับผม ตอนนี้10-19ครับผม ตัวนู้นโผล่หัวมาอย่างเดียวยิงไม่โดนนะ แม่ถ้ายิงโดนก็ดี แน่เจ้าตะคอเปียนตัวนี้ก็หลอยยิงเราเรื่อยครับ นี่ครับ มายิงเราครับหลอยยิงเรา ลงดีกว่าครับจังหวะนี้ เขามีเกราะ ปืนเราก็ยิงไปแล้วด้วย นี่ครับยิงครับ แหมช่างกล้าหาญชาญชัยครับผมเลือดจะหมดครับ ชึบ เรียบร้อยครับ last shot หลัง last shot ครับผม นี่ครับหลัง last shot นี่ครับ ตอดไปเรื่อย ตอดไปเรื่อยครับเราไม่สน แต่ คราวนี้เราจะใช้ออจุนนะเข้าไประหว่างว่าเราจะได้2ตัวทางซ้ายครับผม นี่ครับ ซึ่งเป็นรู้สึกว่าจะเป็นไมนอสนะ เราไม่เผาไมนอสนะเดี๋ยวเราจะเจ็บตัวเปล่านี่ครับ ลดกันแบบหวบๆเราต้องคิวแล้วครับจังหวะนี้ นี่ครับ โอ้มีคนมาแทรกครับคิวไหมคิวไหม เรียบร้อยครับผม มีคนมาแทรกตรงกลางระหว่างใจครับผม ก็คือเจ้า นี่เองครับผม นี่ครับ เขายืนไม่กลับนะ ยืนไม่กลับเราก็ ยิงครับ ฝั่งนี้ยิงเราครับ เอาเหลือแค่2คนนี่เองถึงว่าครับผม เราจะแตกนะเราต้องถอย เดี๋ยวเขาหายมาอยู่ข้างหลังเราครับนี่ไงครับ สกอร์เปียนเรียบร้อยครับผม ไม่ไหวเลยทีเดียว การเล่นลีกสูงๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะท้อใจเฮ้ยเราสู้ไม่ได้บ้างอะไรไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติครับผมแต่คะแนนต่างๆเงินอะไรต่ออะไรพวกนี้มันจะได้เยอะกว่าลีกที่อ่อนลงมานะครับผมมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างของมันไปเนาะ การลดลีกเนี่ยไม่ต้องเป็นต้องไปลดมันหรอกครับถึงเวลามันลดเองเนาะ นี่ครับได้ที่2เนาะเราก็จะไม่เสียคะแนนแคน อะไรประมาณนี้ครับผม โปรโมชั่นมาก็ยังไม่ดูนะโอเคเดี๋ยวไปเอาใหม่ นี่ครับลืมกดจริงๆด้วยเกมแรกต้องขออภัยนะคราวนี้ชัวร์ๆตะลุมบอนแน่นอนครับผมแม่ กดผิด ชีวิตเปลี่ยนครับผม ตอนนี้ผมก็เพิ่งได้ปืนกระบอกเดียวเองนะ เพื่อนๆก็คงได้เยอะเนี่ยน้องฟ้าเนี่ยโอ้โหได้ครบแล้ว ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว รู้สึกว่าได้ครบทุกอย่างมั้งทั้งปืนทั้งหุ่นและกิจกรรมก็เรียกว่าขยันเล่นจริงๆนี่ก็จับคู่นานนิดนึงเนาะ โอเคก็มาแล้วครับผม เมื่อกี้ผมก็ปล่อยให้เวลามันจับเนาะแล้วก็ มา หยุดภาพไว้แล้วก็มาต่อตรงนี้กันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ เอาหน้าลงไปก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์เนาะ ดูซิว่าสถานการณ์เป็นยังไง จะใช้หุ่นอะไรกันอ้าวนี่ครับอยู่ด้านขวามือเรา ยิงก่อนเลยครับ ยิงก่อนได้เปรียบ ยิงก่อนได้เปรียบเขาเกียบจุ้งครับผม มีใครมาข้างหลังเราครับ เดี๋ยวเรามานี่ครับโอ้โหตัวนี้ใส่โมดูลอมตะมาครับใครยิงข้างหลังเราโอ้โหมา2ตัวเลยครับผม นี่ครับตัวนี้ตัวหนึ่งโอ้โหใส่จะมาลุมตัวนี้ ยิงครับ โอ้ยไม่ได้ครับผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเราไม่ได้ครับ ใส่โมดูลอมตะมาอย่างนี้เราก็ไม่กลัวนะ เราจำเป็นต้องสู้แล้วครับผมจังหวะนี้ถอยก่อนครับ2ตัวเลือดน้อยอยู่ทางนู้น แม่ ต้องลง skill ครับผม skill หมดนี่เราก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ เราต้องพยายามหล่อยวิ่งตัวนู้นให้ได้ครับระยะ600ครับ ต้องไปครับต้องไป ต้องไปครับ601เมตร600แล้วได้แล้วครับผม อ๋อหายตัวครับ ยิงฟรีครับ แกล้งหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับยิงฝั่งนู้นครับ ลงก่อนครับผม ไปครับ เหมือนเขาหลุดหรือเปล่าตรงนั้นวิ่งตะเกียกตะกายไม่ยอมไปไหนครับผมเราไม่ต้องสนใจอ้าว นี่ครับขอเผลอหน่อยเดียวยิงเราเลยครับผม แม่ ไปครับหลบครับยิงตูดเราอย่างนี้ไม่ดี โอ้โหแตกก่อนเลยครับผมนี่ครับ ทำอย่างนี้กับเราได้ไงครับเมื่อกี้ยังเห็นวิ่งติดหินอยู่เลย ไปครับ คือผมไม่ค่อยถนัดจริงนะโหมดตะลุมบอลมันเล่นแปลกๆยังไงไม่รู้ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะ สำหรับตัวผมนะครับผมแต่เพื่อนๆชอบยังไงนี่ผมก็ไม่แน่ใจเนาะโดดมาแล้วครับ ยิงเรา skill เราหมดครับผม ต้องคอยระวังตัว11วิครับ สู้ไหวหรือเปล่าเนี่ยปืนเราจะแรงพอหรือเปล่านะ ใกล้ๆเนี่ยผมก็มั่นใจปืนผมเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับ1 kill ขึ้นมาเป็นที่3ครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาทีครับ ยิงมาเลยครับผม ยิงกะยิงไปยิงกลับอย่างนี้ไม่กลัวครับผมวาร์ปวาร์ป ถอยครับถอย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  นี่ครับ ปืนเขาแรงครับผมตัวนี้ปืนแรงครับผมเจ้าตัวนี้ปืนแรงตัวนี้ปืนแรง ไว้ใจไม่ได้ครับปืนแรงปืนแรง เอาละครับโมดูลอมตะเขาหมดแล้วนะเห็นแล้ว แล้วหลายๆคนก็ถามว่าโมดูลอมตะมันคืออะไรพี่ก็คือเป็นโมดูลชิ้นหนึ่งนะครับผมที่ใส่ให้กับหุ่นเนาะก็จะมีระยะเวลาในการเล่นแล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวเนาะในการต่อสู้ ก็จะเป็นอมตะภายในจำนวนวิที่กำหนดแล้วเมื่อถึงระยะวิกฤตก็คือเขาจะ ว้าบเราไปรอครับ นี่ครับจังหวะนี้ต้องเป็นของเราแล้ว คิวครับกับ2คิวครับผมสวยๆโอ้โหนานๆเล่นที เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะไม่ลงตัวนะ ใช้เขาเรียกว่าใช้เทคนิคการไม่ลงตัวเนี่ยดูแล้วเนี่ย ครับเขายิงเราครับผม ยิงเราอย่างนี้ได้นะได้นะเลส ได้นะเอเลส ได้นะ ของผมได้นะครับผมโอ้เขาเปิดอย่างนี้ปุ๊บเราจะหอยอยู่ข้างหลังครับเพื่อเอาเกาะเข้าเลย นี่ครับเข้าเกาะเขาแล้วจะเอาคิวตัวนี้ให้ได้ครับผม double kill ครับผมกลับครับโดนยิง นี่ครับเขารอจังหวะครับผม เขารอจังหวะซึ่งฮอก ฮอกครับฮอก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  ปืนเราก็ยังไม่ reload นะ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมตัวยุ่งมาแล้วครับผม โอ้แต่ครับผมนั่นไง ตัวยุ่งครับเรามีเหรียญสามารถเพิ่มหุ่นได้แล้วนะ ให้หุ่นฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วเรายังอยู่ที่3อยู่ครับผม แม่ มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ แต่ดนตรีประกอบก็วังเวงเหลือเกินครับผมเดี๋ยวผมจะต้องใส่เพลงเพราะๆลงไปสักหน่อย ยิงครับ ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน เรารอครับผม รอให้เขาสู้กันเข้าไปครับ เดี๋ยวตัวไหนเลือดลดเราจะซดตัวนั้นครับผมเอา แตกเลยครับผม คนนี้เก่งนะคนนี้หุ่นดีนะ ไล่ยิงตูดครับยิงตูดยิงตูดยิงตูดเรื่อยๆนี่ครับ ยิงให้โมดูลเขาทำงานให้เรียบร้อยก่อนครับผมคราวนี้เอ้ยไปเสร็จตัวนั้นแน่ๆเลยเสร็จไหม วิ่งออกมาดิวิ่งออกมาให้เรายิงซะ นี่ครับ ยิงไม่โดนน่าเขาแรงจริงๆครับผม เขาแรงจริงๆครับ จะเล่นเป็นด้วยครับฉลาด ฉลาดเป็นกรด โอ้โหโดนยิงครับโดนฝั่งนู้นยิง ก็เรียกได้ว่าโอ้ไม่น้อยครับผม ไม่น้อยครับต้องถอยเลยครับ เอาไททันลงมาแล้วอ่ะ โอ้โดนยิงโอ้โหไททันออกฝั่งมาแล้วครับผมนี่ครับใครอยากเห็นไมนอสโอ้โหตามโดยออหมิง โอ้โห โอ้โหล่วงครับผม ทำแบบนี้กับเราได้ไง เราจะเรียกออจุนลงมาอีกทีครับผมพออจุนสามารถทำออหมิงล่วงได้เลยครับผม เราจะมาแก้เกมก่อนเนาะหุ่นเราเหลือเยอะเราไม่กลัว แตกไปแล้วครับผมโอ้โหทันไรเลย ถ้าทางเขาจะไม่ลงหุ่นนะ ปล่อยให้เราวิ่งกันอยู่2ตัวหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งเล่นกันเมื่อกี้เองอ่ะ นี่ครับการเล่นโหมดตะลุมบอลก็เป็นแบบนี้นะครับผม ใส่จังหวะ โอ้โหโดน2ทีครับ เรายิงไม่ได้นะจังหวะนี้โอ้โหโดนครับอยู่กลางอากาศก็ยังโดนยุบหวบเลยครับผม นี่ครับลองดูที่เขาจะได้ขนาดไหน ไมนอสโดดมาโอ้โหเรียบร้อยครับผม ไม่ได้การแล้ว ยิงไกลๆก็ครับไมนอสไร้กาจจริงๆยังไงเราก็ยืนที่3อยู่นะตอนนี้เหลือ3นาที น่าจะเป็นแผนการของ ท่านผู้เล่นต่างๆนี่นะครับผม ไม่ยอมลงหุ่นเนาะ ไม่ยอมลงหุ่นเราก็อยู่เฉยๆครับผม นี่ครับ ยิงไกลๆเนาะ ยิงไกลๆครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับผม ประหยัดปืนนะครับลงครับ ดูเลยครับ เรายิงสู้นะ เรายิงสู้ครับ โดนเบียดโอ้โหทนแรงไม่ไหวจริงๆ นี่ครับ เอาจุดลงมาอีกทีครับผม กะว่าเท่านี้น่าจะได้เราจะยิงตั้งแต่ระยะ500นะหาทำเลดีๆ อย่านะครับผม ยิงนะครับผมผมยิงคุณนะ มาแล้วครับ ไกลอย่างนี้ลูกซองเราไม่กลัวครับผม ยิงครับ มา สู้เลยครับผมใจขาดดิ้นกันเลยทีเดียว จนกว่ากระสุนผมจะหมดแม็กอะกระสุนผมจะหมดแม็กอะ จะหมดแม็กอะเรียบร้อยครับผม กว่าจะตายได้ครับผม มาอีกแล้วครับผมต้องใส่เหลือแค่2คน โมดูลอมตะมาเลยครับ แม่ ยังไงเหลือ1 นาที 52ครับผม อย่าเข้ามาเลยเพื่อน เรากอดคอเข้ารอบจะดีกว่านะเพื่อนๆนะ มันจำเป็นต้องมาเบียดเราขนาดนี้ก็ได้นะครับ เฮ้ย มาแล้วครับ เกิดระยะครับเกิดระยะลงเลยครับ แน่ เนี่ยของเขาแรงนะ5 วิครับ บินแล้ว บินมาแล้ว ยิงไม่โดนนะครับผม อ้าว แลกกันไปครับ โอ้เขาแรงครับ แต่ครับผม แล้วประมาณนี้ครับผมก็จะลองดูนะครับว่าเราจะแลกกับเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้สุดท้ายเราก็สู้ไม่ได้นะแล้วตัวก็หมดครับผม แล้วเกมก็จบลงเลยผมสองคนก็ได้อันดับ3ครับผมซึ่งอันดับ3เนี่ยเดี๋ยวมาดูสิครับว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่เนาะ โอ้ ได้ตั้ง เงินต้อง 350,000เนาะ แล้วก็ได้คะแนนบวกนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะได้ที่3ก็บวกแล้วอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้เห็นแล้วเนาะว่าผมเล่นโหมดตะลุมบอนเป็นยังไงเนาะแม่ตัวผมเองที่บอกตรงว่าอึดอัดมากๆเลยก็มีประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวผมต้องไปช่วย ทำคะแนนให้กับแคนต่อแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะอย่าลืมนะครับผม ตอนช่วงต้นคลิปเนี่ยมีตัว i แล้วก็ตรงช่วงท้ายคลิปผมก็จะใส่ วิดีโอแนะนำไว้ด้วยเนาะสำหรับเจ้าไมนอสกับหุ่นตัวใหม่เนาะไว้ด้านหลังคลิปเลยท้ายคลิปไปกดดูได้เลยครับผม หรือจะกดดูในลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับผมลิงก์ช่องแล้วเข้าไปดู playlist นะมีวิดีโอที่ทำเกี่ยวกับเกม WarRobots ไว้มากมายเลยทีเดียวโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ